สวัสดีค่ะ จุ๋มจากเต็นท์จามรถสวยนะคะ วันนี้จุ๋มมาแนะนำนะคะ เป็นรถกระบะ isuzu 4 ประตูนะคะ เข้าใหม่ จะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเป็นอย่างไรแบบไหนบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะสำหรับรถกระบะ 4 ประตูคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 cc DDI i-Tech นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดในห้องของเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ภูมิมาอธิบายให้ฟังคร่าวๆอีกทีหนึ่งนะคะ รถคันนี้จะเป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะเป็นรุ่น Highlander Highlander ก็คือจะเป็นรถกระบะ 4 ประตูยกสูงนะคะ ตอนนี้เรากำลังรื้อพวกคอนโซลแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆนะคะ มาทำความสะอาด นี่ค่ะรื้อออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังคาประตูข้างนะคะ อันนี้รอเตรียมที่จะทำการซักล้าง นี่ค่ะ ให้ดูให้ละเอียดเลยนะคะ ว่าเราทำอะไรแบบไหนบ้างนะคะ ลูกค้ารับได้ก็ซื้อนะ ลูกค้ารับไม่ได้ก็ เอาตามที่ลูกค้าสบายใจ นี่ค่ะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการรื้อแล้วก็ซักล้างนะคะ รถคันนี้เป็นรถปี 08 นะคะ ตัวพวงมาลัยก็คือจะเป็นโลโก้สีทอง โครงสร้างทุกอย่าง เดิมหมดนะคะ อันนี้พี่บังกำลังจะทำการ รื้อนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเบาะนะคะ ที่รื้อออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะรอขั้นตอนของการดูดฝุ่นแล้วก็การซักล้างนะคะ ตากแดดต่างๆฆ่าเชื้อนะคะ คันนี้จะมีตัวพื้นปูกระบะ liner มาให้แล้วนะคะ รถสีบรอนซ์เงิน รถปี 08 เกียร์ธรรมดา สำหรับลูกค้าที่อยากได้ทรงเดิมหรือทรงไหน ทรงรถถังหรือซิ่งมากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็ให้ลูกค้ารีบเข้ามาดูรถช่วงนี้ได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถช่วงนี้ก็เห็นสภาพแบบนี้ได้เลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ เราไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว ลูกค้ามาดูได้เลยค่ะ อยากได้ทรงไหนยังไงนะคะ ก็มาสั่งเราไว้ได้นะคะ แต่ก่อนจะสั่งนะคะ ลูกค้าก็ต้องทำการจองรถ ถ้าเป็นลักษณะของการซื้อไฟแนนซ์ลูกค้าก็ต้องจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านก่อนนะคะ เราถึงจะทำการดำเนินการให้ได้ แต่รถทุกคันของเต็นท์จามรเราก็จะทำการจัดทรงลงล้ออยู่แล้วนะคะ แต่จะเป็นในรูปแบบจัดทรงแบบไหนอย่างไรก็ ขึ้นอยู่กับ เจ้าของเต็นท์นะคะ ว่าอยากจัดแบบไหน เราก็จะพยายามทำทรงให้หลากหลายนะคะ ถ้าลูกค้าชอบแบบไหนก็ จัดได้เลยค่ะ สำหรับราคาค่าตัวของรถคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณ 300,000 กลางๆนะคะ 300,000 กลางๆ ถ้าลูกค้าพอจะมีงบประมาณนี้ งบประมาณนี้ก็ เตรียมตัวมาดูรถได้เลยค่ะ ถ้า 300,000 กลางๆ ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์มันก็จะอยู่ผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 นิดๆนะคะ ทั้งหมด 72 เดือน แต่ถ้าเป็นลูกค้าซื้อสดนะคะ ก็ มาดูรถจริงก่อนนะคะ แล้วก็มาว่ากันที่หน้างานนะคะ ชอบใช่ถูกใจยังไงแบบไหนก็ เดี๋ยวเรามีราคามิตรภาพไว้ให้ลูกค้าแน่นอนค่ะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ เดี๋ยวให้พี่ภูมิช่วยอธิบายนะคะ
อ่า คันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าลูกค้าดูแลดีในระดับหนึ่งแต่ว่าการดูแลเนี่ย มันจะไม่ใช่ลูกค้าดูแลนะครับคือลูกค้าคนเนี้ย เขาเป็นคนทั่วๆไปนะครับไม่ได้แบบว่าชอบรถเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงหวังพึ่งศูนย์บริการในการดูแลรถคันนี้เพราะฉะนั้นรถคันนี้เข้าศูนย์ทุกระยะทุกๆ 5,000 ถึง 10,000 กิโลห้องเครื่องเขาเนี่ยมันก็เลยแบบดูสะอาดนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะครับคือถ้าเกิดว่าลองดูจากในคลิปเนี่ย มันจะค่อนข้างสะอาดมากนะครับแทบจะ หาฝุ่นหรือหาจุดที่แบบเป็นคราบน้ำฝังแทบไม่มีเลย นะครับก็คือถ้าเป็นรถที่เข้าศูนย์บริการศูนย์บริการเขาจะคอยทำความสะอาดทุกๆครั้งที่ ลูกค้าเข้าศูนย์นะครับ ถามว่าดีไหมดีดีในมุมที่ว่า เราเป็นที่รู้กันว่าการเข้าศูนย์เนี่ย ศูนย์เขาเปลี่ยนมากกว่าซ่อมรถคันนี้ก็คือ อยู่ในนั้นนะครับคืออะไรไม่ดีเปลี่ยนหมดนะครับแต่ก็ต้องยอมรับข้อหนึ่งว่ารถคันนี้จะเลขไมล์เยอะที่สุดตั้งแต่เราซื้อมา
เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่คะ
วันที่ผมไปซื้อมา 290,000นะครับรับประกันได้เลยว่าไมล์แท้เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ เปลี่ยนทุกอย่างที่เปลี่ยนได้ที่เช็คจากในประวัติดูนะครับ
290,000ก็เป็นรถปี 08 ก็เป็นรถ 13 ปี 13 ปีก็ยังวิ่งยังไม่ถึง 30,000 โลอยู่ดี
ใช่ถูกต้องครับ
ก็ถือว่าใช้งานปกติดีกว่าเนาะแต่ถ้าเทียบกับคันอื่นๆของเราณตอนนี้ก็อาจจะรู้สึกว่า
ปกติใช่ครับ อืม เยอะ
เยอะ
ใช่แต่จริงๆมันเป็นเลนส์มาตรฐานนะครับเป็นรถที่อยู่ในมาตรฐานเลยแหละนะครับแต่ที่ซื้อคันนี้ต้องบอกกันว่าทุกอย่างมันมีเหตุและมันมีผลผมซื้อคันนี้เพราะเหตุผลเดียวเลยคือลูกค้าเข้าศูนย์ทุกระยะและลูกค้าเนี่ยไม่เคยปฏิเสธจ็อบเลยไม่เคยปฏิเสธจ็อบคืออะไร คือศูนย์เสนออะไรลูกค้าทำหมด นั่นแหละครับลูกค้าก็ลองเวทน้ำหนักดูนะครับว่ารถคันนี้ ลูกค้าโอเคไหมนะครับถ้าในแง่ของความรู้สึกเรื่องของเลขไมล์เป็นปัญหาเป็นปัจจัยที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจยาก เดี๋ยวเราเอาคันอื่นให้ลูกค้าชมแต่ถ้าลูกค้ามองแล้วว่า ลูกค้าดูแลดีขนาดเนี้ย ผมมั่นใจว่ารถคันนี้มันยังใช้ได้อีกนานนานเลยนะครับลูกค้าก็ลองมองคันนี้ไว้เป็นทางเลือกละกันนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เต็นท์จามรรถสวยอยู่ที่ลำลูกกาคลอง2จังหวัดปทุมธานีนะคะ จะสามารถติดต่อได้เป็นเบอร์จุ๋มเบอร์ภูมิแล้วก็เบอร์จามรนะคะ